คำว่า I'm busy เราใช้บ่อยเกินไปค่ะ ลองใช้ 5 คำใหม่นี้ดูนะคะ คำแรก I'm swamped แปลว่าฉันยุ่งมาก คำที่สอง I'm up to my neck ก็คือถึงคอแล้วนะ ยุ่งมากเลยนะคะ คำต่อไปค่ะ My hands are full right now. My hands are full right now นะคะ เต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยไม่ว่างนะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งค่ะ I have a bigger fish to fry. Not right now. I have a bigger fish to fry. ซึ่งมันจะอารมณ์ประมาณว่าฉันมีอะไรที่ใหญ่กว่าที่จะต้องทำนะคะ ยุ่งอยู่นะคะ I have a bigger fish to fry. และคำสุดท้ายค่ะ I'm tied up. I'm tied up นะคะ แปลว่าฉันยุ่งมากเลยนะคะ ปลีกตัวไปไหนไม่ได้เลย I'm tied up นะคะ ลองใช้ดูนะคะ 5 คำนี้ที่ใช้แทนคำว่า I'm busy นะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ พูดแต่คำว่า I'm busy มันเชยไปนะคะ ลองใช้คำใหม่บ้าง มันจะสร้างความมั่นใจให้กับเรามากขึ้นค่ะ แล้วก็ขยายคลังคำศัพท์ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด favorite ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ สำหรับวันนี้ครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ Stay happy and healthy. This is ครูณิชา Academy. Bye.